ประกบปุ๊บผมเนี่ยเนี่ยประกบประกบดีๆผู้ใดประกบได้วะ สุขภาพจะพร้อมดีวะมืองอได้วะ นะครับ ไอ้คู่กี้เห็นเบื้องได้ตัวไหนอ่าคู่กี้เห็นเบื้องได้ ไม้เครื่องไม้ เนี่ยอันเป็น เป็นเครื่องปากนกเนี่ยเราอวยไปทางข้างขวามือเขาเรียกว่าอย่างไรเครื่องหมายอะไร มากกว่านะครับมากกว่าถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งด้านซ้ายเราเรียกว่าน้อยกว่านะครับแล้วอันนี้มีขีดสองเส้นทับกันเสียเรียกว่าเท่ากับนะครับ เหมือนกับเท่ากับเมื่อกี้แต่มีขีดตัดเขาเรียกว่าไม่เท่ากับนะครับจำสี่เครื่องหมายนี้ให้ดีนะครับ แต่ เครื่องหมายเท่ากับเป็นสมการ ถ้าอย่างอื่นไม่เป็นนะครับ อย่างเช่นข้อสอง สี่สิบห้าบวกหกสิบหกมากกว่าเก้าสิบ เป็นสมการไหมครับ ไม่เป็นเพราะ ถูกต้องครับโอ้ยสุดยอดโอ้ยจบเลยจบจบจบอ่า ต้องเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะครับถึงจะเป็นสมการนะครับ เออไม่เท่ากับพวกนี้นะครับอย่างเช่นข้อที่สี่ ตกให้ดังกว่านี้ ตกไม่อีกที ตกให้ดีกว่าเดิม โอเคพร้อมแล้วครับป่านนี้เออ เองนะครับ เดเดเดพูดไปเรื่อย กูไม่เห็นนะไม่เห็นเลยนะครับไม่เห็นนะครับ เดเดเอาให้มีอะไรให้มีอะไร เอาเดี๋ยวไปเรื่อยครับเดี๋ยวไปเรื่อยครับเดี๋ยวไปเรื่อย ถึงใครถึงคนนั้นนะครับคนที่รับเอาคือคนนั้นนะครับ ไปเลยเอา หนียายสอย บอกเร็วๆสามเทียสามรอบเอามาเตรียมอัดวิดีโอ หนึ่ง
หมีตาสอย หอยยายสี หอยตาสีหมียายสอย
อีกครั้งหนึ่ง มันสิลง ครั้งหนึ่ง
เอาช้าๆก่อนนะเดี๋ยว
เอาว่างก่อนว่างก่อน
หมี
เอาสามเทียรถเร็วๆมาเนี่ย
หมีตาสอยหอยยายสีหอยตาสีหมียายสอย หมีตาสอยหอยยายสีหอยตาสีหมียายสอย
ครั้งหนึ่ง
หมีตาสอยหอยยายสีหอยตาสีหมียายสอย
เออตบมือทำไม โอ้ยพูดแล้วรุนน้ำยศ ผ่านกว่างเส้นเซลล์คนนอกนะขอบคุณครับขอบคุณนะครับอาจารย์นั่งครับ โอ้ยพูดใจหายเลยพูดใจความเมื่อกี้ เดเดนะครับห้ามโยนเดให้กันนะครับเด โอ้ยกินฝัดหมูไฟได้ป่ะเนาะ มาใส่เนาะ เอาตรงนี้ตรงนี้ ไม่เจอไม่เจอมาออกมา มา ออกมา ออกมา เห็นหูหมา หูหมานะ หมูหนี หนีเห็นหมูไม่ถูก ไม่แทงเลย คนสุดท้ายคนสุดท้าย เห็นหมูหันหมูหนีหมีหันดู หมีหมาหาเห็นหมูหันหูดีเอา ลองก่อน ซ้อมซ้อมไปซ้อมกัน เอาสามรอบเอาตอนเรื่องก็ต้องเร็วไปเลยครับไอ้ซ้อมกัน เอาหนึ่ง เออ
หูหมาหนา หมูหนีหมีเห็นหมู เห็นหมูหันหูหนีหมีหันดู
อืม
หมูมาหาเห็นหมูหันหูดี
อีกครั้งหนึ่ง
หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหมูหนีหมีเห็นหมู
เดี๋ยว ว่ามาไปไหน เอาแก้ตัวแก้ตัวหนึ่งรอบใจเย็นใจเย็น
มันก็ซ้
โอ้ย อันนี้ตัดออกแล้วเมื่อกี้
หาหมูเห็นหูหมา
อืม
หูหมาหนาหมูหีเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไว้ก่อนเอาใจ เอาอีกรอบนึงรอบนึงอันตอนเรื่องเหมือนกับรอบแรกเหลือซ้ำ
หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหมูหนีหมีเห็นหมู
อืม
เห็น เห็นหมูหันหูหนีหมีเห็นดู
เออ
หมีมาหาเห็นหมู หันดูดี